หลังจากทานอาหารร้อนๆ ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมากเลย เจ้าจะไปเล่านิทานให้เด็กๆพวกนั้นฟังอีกแล้วเหรอ ยังไงซะ พวกเด็กๆก็มารักษาอาการบาดเจ็บที่บ้านเรานะ พวกเขาก็คงจะเบื่อแย่ แค่คิดถึงความทุกข์ทรมานที่เด็กๆพวกนั้นเคยเผชิญ ก็ไม่อาจจะปฏิเสธพวกเขาได้เลย และยิ่งไปกว่านั้น เด็กๆพวกนั้นก็น่ารักจริง ๆ การฝึกของพวกเจ้าในวันนี้ล่ะ พวกเจ้าโตแล้ว ตอนกลางวันพวกเจ้าก็ไปฝึกเถอะนะ ตอนกลางคืนแม่จะเล่านิทานให้พวกเจ้าฟังเอง ทำไมพวกเจ้าถึงได้ออกมากันหมดแล้วล่ะ ขอบคุณเจ้ามากๆ ที่ทำให้พวกเด็กๆ มีสภาพแวดล้อมที่ดี ก็เลยฟื้นตัวได้เร็วนะ ฮาเวยช่วงนี้ก็ลำบากเจ้าแล้วล่ะนะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะเริ่มเล่านิทานเรื่องแรกแล้วล่ะนะ ที่จริงแล้วนิทานก็เล่ามาเกือบหมดแล้ว แต่ว่าพวกเด็กๆก็ไม่เคยเบื่อที่จะฟังมัน และก็ฟังอย่างสนุกสนาน ถึงแม้จะฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ตาม ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ป๋ายซิงซิงกำลังคิดว่าจะสอนการเขียนให้กับพวกอสูรดีไหม แต่เธอก็ถอดใจทันทีที่เริ่มฝึก เพราะเธอไม่สามารถสื่อสารกับพวกเด็กๆได้เลย และถ้าจะเขียนด้วยอุ้งเท้าขนฟูนุ่มๆนั้นก็คงไม่ดีนัก ในทุกๆวันจะมีผู้ชายใหม่ๆ เข้าร่วมเผ่าไม่ขาด และเผ่าก็เติบโตขึ้นทุกวัน ในความเจริญรุ่งเรือง ฤดูฝนที่ตกหนัก ซึ่งหมายถึงการสืบพันธุ์ได้มาถึงแล้ว พร้อมกับความคาดหมายของเหล่าอสูรทั้งหลาย ฤดูฝนมาเยือนอีกครั้ง และอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ ใช่แล้ว ไม่ดีใจเหรอ อย่าทำข้า ตอนนี้เป็นฤดูฝน ดังนั้นเซนเซคอรี่ไม่น่าจะกล้าทำอะไรบุ่มบาม ดังนั้นข้าจะไปล่าสัตว์ขนาดใหญ่ จะไปเมื่อไหร่เหรอ วันนี้ วันนี้เหรอ ข้ารู้ว่าเจ้ายังคิดถึงต้นหนามนั่น คราวนี้ข้าจะเอามันกลับมาให้เจ้าได้อย่างแน่นอน จะไปวันนี้เลยเหรอ ข้าไม่ได้เตรียมอะไรเลยแม้แต่น้อยนะ สัตว์ยักษ์ดุร้ายจะอันตรายมากขึ้นในช่วงฤดูฝนที่ตกหนักกว่าปกตินะ ตอนนี้ข้าเป็นอสูรระดับ4แล้ว ถ้าเจ้าจะเป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงสัตว์ยักษ์พวกนั้นดีกว่านะ จริงด้วย ซิงซิง เจ้าจะไปนานแค่ไหนเหรอ สิ้นฤดูฝนข้าก็กลับมาแล้ว เพื่อให้เคอร์ทิสได้หลับจำศีล เจ้าจะต้องระวังตัวนะ อย่าประมาทศัตรูเด็ดขาด และอีกอย่าง อย่าฆ่าอสูรตัวเมีย เพราะจะทำให้พวกมันไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ นี่เป็นกฎพื้นฐานที่สุดแล้ว และข้าจะปฏิบัติตามอย่างแน่นอน แต่ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะรู้เรื่องนี้ด้วย ข้ายอมรับว่าข้าขาดความรู้พื้นฐานในที่ของพวกเจ้า แต่เรื่องพื้นๆแบบนี้ข้าย่อมคิดได้อยู่แล้วนะ ข้าผิดไปแล้ว